Welcome to ออฟฟิศศูนย์จุดสี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
กลับมาพบกับรายการ
ออฟฟิศศูนย์จุดสี่ครับ
ฝันโคตรไกล
แต่ไปยังไม่ถึงครับ
อยู่กับพี่หนอมเหมือนเดิมครับ
ครับ แล้วก็โอมโฮมสิริครับผม
ครับผม อี พี สิบ
สิบสี่
อ่าแม่เกือบแล้วจะเกือบจะสิบสามอีกที
ใช่ใช่
มาต่อที่ประเด็นเมื่อกี้เรื่องของน้องคนเดิม
สอง
เรื่องนี้เลยวะใครที่ยังไม่ฟังฟังกลับไปฟัง
วันนี้เลย
อี พี ก่อน
ใช่
เรื่องเกี่ยวกับ duck syndrome แล้วก็มีโอมเล่าให้ฟังว่ามีน้องคนหนึ่งเขารู้สึกว่าตัวเองต้องเก่งขึ้นทุกวัน แต่ว่าไม่ไม่ประสบความสำเร็จแบบนั้นทำให้ทำงานเสร็จวันทุกวันทำงานเสร็จกลับไปต้องกลับไปร้องไห้
อืม
เราจะมาขยี้ประเด็นนี้กันต่อ
เออเออเออ
นั่นคือ
มันก็เป็นเป็นเป็นบทเรียนนะในในชีวิตการทำงานส่วนหนึ่งที่ผมเจออะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งอันเนี้ยอาจจะยังไม่ได้เกี่ยวกับน้องคนนั้นโดยตรง แต่ว่าแต่ว่ามันอาจจะคาบเกี่ยวลักษณะของของการเติบโตในสายงาน โดยปกติแล้วเวลาเราทำงานแล้วเราก็จะคาดหวังอะไรบ้างพี่ดอกคาดหวังอะไรบ้างเงินเดือนขึ้นตำแหน่งขึ้นแล้วก็อยู่รอดได้
อยู่รอดอ่ะ เออใช่อยู่รอด
<laughs> อยู่รอดเมื่อกี้
ทำไมดูเศร้าทำไมดูเศร้าจังวะดูเหมือนเป็นเห็บ
เออ shortcut เออ
เห็บฉลามเหาฉลาม
เออ shortcut มาก
เออครับ
ก็ใช่ไหมก็คือจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคือเอ้ยการเติบโตก็อาจจะเทียบได้จากตำแหน่งที่มันเติบโตขึ้น
อ่าวัดผลความก้าวหน้า
อ่าใช่ไหมสมมติคนจากเป็น
อืม
junior ก็อยากเป็น senior
อือฮึ
senior ก็อยากเป็นอะไรอยากเป็นโตไปเป็นระดับบริหาร manager บ้าง director บ้างอะไรใช่ไหมฮะ
เออเออเออ
ทีนี้เนี่ยพอเวลาเราเติบโตไปเนี่ยทักษะ skill อะไรบางอย่างเราก็ต้องเพิ่มเติม โดยเฉพาะในเรื่องของ
เออ
management
อ่า soft skill
เออ soft skill อะไรต่างๆ มากมายอะไรเงี้ยทีเนี้ยเคยได้ยินไหมว่าบางทีคนที่ทำงานเก่งๆแล้ว แต่พอไปเพิ่มตำแหน่งให้เขา เราอาจจะสูญเสียคนเก่งที่เคยเก่งไปเลยก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้เหมาะกับตำแหน่งที่จะไต่ระดับ
อือฮึ
สูงขึ้นไป
อืมเออเออ
ก็ได้ ใช่ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนเขาเรียกว่าทำงานเก่งด้วยตัวคนเดียว
เออ performance โดดเด่นด้วยด้วยฝีมือตัวเอง
performance เลยโดดเด่น ใช่ แต่พอขึ้นไปต้องใช้ skill ใน
ช่วย
people
อ่าต้องให้ต้องให้คนอื่นดูแลแล้วแล้วอันนี้มันจะมีปัญหาคือมันจะมีแบบถ้าคิดออกเลยคือเขาก็จะโฮงานทุกอย่างไว้ที่ตัวเองแล้วก็ไม่
กับ management
ไม่ให้คนอื่นใช่เพราะว่ารู้สึกว่า
ไม่อยากจ่ายงานเพราะ กลัว standard งานเสีย
มัน เออ
เออ ใช่ใช่
ปัญหาในการบริหารจัดการคน
อืมอืมใช่
อืม
ซึ่งผมพบเจอว่ามันเกิดขึ้นในโลกการทำงานมากขึ้นเหมือนกัน
เพราะว่ามัน compare ตัวเองตลอดเวลาบอกว่าคือหมายว่าพี่พี่เคยเป็นเหมือนนะพี่รู้สึกว่าแบบบางอย่างพี่ให้คนอื่นทำไม่ได้
อืม อืม
เออซึ่งมันก็จะมีบางเรื่องที่ต้องยอมปล่อยกับบางเรื่องที่ที่ที่มันต้องเจอความผิดพลาดอ่าแต่ถ้าเกิดเราปล่อยไม่ได้เราก็จะเอาทุกอย่างกลับมาทุบ
อืม เออ เออใช่ ใช่
แล้วก็บอกว่าเราทำดีที่สุด
ใช่
เออแต่ว่าสุดท้ายเราก็จะไม่มีเวลาทำอย่างอื่น
ใช่ แล้วมันจะหนัก
อืม
มันจะหนักเรา แล้วกลายเป็นว่า
เออ
พอเรางานบาโฮด้วยตัวเองอะทีมที่อยู่ข้างล่างก็
ก็สบาย
ใช่
แล้วคือเขาอาจจะไม่ได้แบบสบายแบบทำที่อะไรก็ได้นะแต่ว่าสบายแบบ เขาก็ไม่รู้ว่าต้องช่วยอะไรเรา
ใช่ ใช่
แล้วนะก็กลายเป็นขวางหูขวางขวางตากัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่อะไรเงี้ยคือจะบอกว่าคนลักษณะแบบเนี้ยมันมีประเภทของมันซึ่งผมก็เพิ่งรู้
อืม
เออเขาเรียกว่าเป็น individual contributor
ก็คือทำเพื่อทำได้เฉพาะของตัวเองเออเออเออ
ของตัวเองอ่ะคือถนัดที่จะทำด้วยตัวเอง
เออ
แต่ไม่ได้ถนัดที่จะไป manage หรือบริหารจัดการคนอื่น
เออเออ
เออซึ่งซึ่งผมมองว่าคนแบบเนี้ยมีค่อนข้างเยอะ แล้วมักจะอึดอัดแล้วก็ตกม้าตายตรงที่ว่าพอตำแหน่งขึ้นเรื่องของ skill management ก็ต้องมีแต่รู้สึกไม่ไม่ถนัดอึดอัดในการทำเหลือเกินใช่โดยเฉพาะคนลองจินตนาการตามว่าคนที่มีคนที่มี way ในการทำงานแบบนี้และและเป็นแนวพวก perfectionist ด้วย
ประสาทแดกนะ
โอ้โหจะแบบ
ใช่เพราะว่าเพราะปล่อยปล่อยอะไรให้ใครไม่ได้เลย
ปล่อยไม่ได้ ใช่ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้ซึ่งสุดท้ายมันก็เลยเป็นปัญหาเหมือนกันก็คือพอขึ้นไปแล้ว
อืม
ตำแหน่งสูงก็จริงแต่ กลับมาความทุกข์ใจอ่ะ
ไม่แต่อย่างเงี้ยอันนี้แบบคิดไวๆ
อืม
แบบว่าท่านฝอเป็น individual contributor อะจริงๆอะ เป็นฟรีแลนซ์ที่บอกไป
อ่าใช่
ใช่ไหม
ก็เลยก็เลยคิดว่าคนที่เป็นลักษณะเนี้ยคือ คือถ้าจะไปคาดหวังว่าแบบจะไต่ระดับเป็นแบบเป็น corporate ladder คือแบบไต่บันไดขึ้นไปเรื่อยๆขององค์กรอ่ะ
อืมอืม เป็นแบบ leader เป็น director เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คืออาจจะเจอความทรมาน
ฮะ
ก็ได้เพราะว่าสุดท้ายคือมันต้องทำงานตามโครงสร้างกับผู้คนใช่ไหมเออทีเนี้ยไอ้คำตอบที่พี่หนอมบอกก็น่าสนใจคือจริงๆก็ก็เคยมีโอกาสคุยกับน้องที่เจอปัญหาแบบเนี้ยก็บอกเฮ้ยจริงๆหรือว่าการเป็น
เออ เออ เป็นคำตอบ
อาจจะเป็นคำตอบหรือเปล่าหรือเป็น specialist ไปเลย
อืม
เออ specialist ไปเลยโดยที่ไม่ต้อง มีใครมา under หรืออะไรเงี้ย
อืม
น่าจะเป็นทางเลือกที่ ที่ที่ดีอยู่หรือเปล่าอะไร
อืมอืม
เออใช่เพราะว่าพวกนี้คือจะพูดว่าไงอ่ะบางทีมุมเนี้ยถ้าเป็นมุมในในองค์กรอ่ะ คนที่เป็น head ก็ต้องมองให้ออกเหมือนกันนะกับการที่จะไปโปรโมทใครสักคน
จริงจริง
ขึ้นมาเพื่อโอเคเขามีความสามารถเนี่ยแต่ว่าเราอาจจะต้องแบบ มองเผื่ออีกระยะหนึ่งว่าวิเคราะห์ว่าเขาขึ้นมาแล้วอ่ะเราจะสูญเสีย นักรบที่เก่ง
เออ
ทางด้านนี้ไปเลยหรือเปล่าคือบางคนอ่ะเหมาะกับการแค่เป็นนักรบแต่ไม่อยากไม่ได้เป็นแม่ทัพอ่ะ
เข้าใจเข้าใจคือกลายเป็น
เออ
specialist ไอดีกว่าแบบมีอะไรให้ที่นี่ทำแต่ว่าอย่าให้มันบริหารคน
เออ เออ เออใช่
ก็มีมีโอกาสนะ
เออ
แต่จริงๆอันนี้อันนี้น้องไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าเราคิดต่อว่าแบบแล้วคนที่มาเป็น specialist แบบเนี้ยสุดท้ายจำเป็นไหมว่าต้องบริหารคน คือพี่เลยคิดว่าถือว่าพอเรารู้ว่าเราเป็น individual contributor อะเราไปเป็น
เออ
freelance เราหรือเราเป็น specialist ในองค์กรแทนโดยที่ไม่ต้อง
อืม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 
ไม่ต้องบริหารคน
เออ
มันจะอยู่รอดไหมวะ
จริงๆสุดท้ายต้องมีบ้างในเรื่องของ ผมว่า skill เรื่อง people ต้องมีบ้าง
คือสุดท้ายมันต้องเจอคนแหละ
ต้องเจอคนแต่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ long term อ่ะ
จริงนะ
เอออาจจะต้องต้องมีไปทำกับคนโน้นคนนี้คนนี้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายคือ การบริหารคนไม่ใช่ role หลักของเขา ของเขาคือไปทิ้งที่งานเลย
อืม ก็แปลว่าเอออาจจะต้องไปไปซัดกันตรง
น่าจะ นี่นะ
ตรงงานเป็น
อืม
performance หลัก
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเรื่องเสร็จว่า connect ให้ไม่ได้เหี้ย
ใช่ใช่
ใช้คำนี้คือแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ทำแล้วพัง
ใช่ใช่ใช่
เออ ซึ่งแปลว่าต้องมีการปรับตัวบ้าง แต่ถ้ารู้ตัวว่าเป็นก็มีสองทางเลือกคือถ้าคุณไม่แก้คุณจะต้องปรับตัวเลเวลไหน
อืม อืม
แล้วคุณต้องเลือกจุดที่คุณจะไป
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณปรับตัวได้ ก็อาจจะเป็นเรื่องดี
อืม ใช่
เออเพราะมันทำให้คุณอยู่รอดได้ง่ายกว่า
อืมใช่
อืมถ้าจะอยู่กับองค์กรนะอันนี้พูดในมุมอืมไม่งั้นก็ต้องออกมาเป็นเจ้าของ
ถูกถูก ใช่
กิจการเอง
ใช่
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งประเด็นเนี้ยเคยเขียนลงลงไปใน ศูนย์จุดสี่แหละแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์
อืม ว่า
อ่ะอย่างมีคนหนึ่งเขาบอกว่าเจ็บจี๊ด
เออ
ไม่ได้อยากเป็นแต่ที่ผ่านมาสถานการณ์มันบังคับ
ป้า
อ่า
เพราะเป็นแล้วมันทรมานใจด้วยนะ
ใช่ใช่บางคนก็บอกว่าเจ็บคนเดียวช้ำคนเดียววนลูปไปค่ะ
คือ
อ่านะเอ่อบางคนก็บอกว่าแบบยิ่งอ่านยิ่งเหมือนส่องกระจกถูกทุกตรง
แสดงว่าคนเป็นเยอะนะ
เออเป็นเยอะนะ
ไม่แต่ว่ามันเป็นเพราะมันมันเป็นสังคมไทยด้วยป่าวะ คือคือคือหมายว่าคือถ้าเขาพูดแบบว่าที่เขาชอบพูดกันคือ
เออ
คนไทยเล่นกีฬาเป็นทีมไม่เก่งเล่นเดี่ยวเก่งกว่าอะไรเงี้ยมันเกี่ยวป่าวะคือวันนี้แบบคิดแบบไวๆนะ
อ่า อันนี้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
เออคือแบบว่าแบบสังคมไทยมันถูกผลักดันให้เป็น individual
ก็ไม่แน่นะ
ถูกป่ะก็ใครสอบได้ที่หนึ่งเนี่ย
เพราะ เพราะเพราะกีฬาไทยส่วนใหญ่เราไปคว้าเหรียญโอลิมปิกมีแต่แรงมวย
คืออย่างเงี้ยใช้ มวย ก็คือฟาดฟันชาวบ้านอย่างเงี้ย ไม่แต่นี่แหละมันคือลุงสงสัยว่าว่าแบบเออมันคือเราถูกปลุกให้เป็น individual มากกว่าคือต้องเอาตัวรอดแล้วก็จัดการได้ดีแล้วถ้าเก่ง
อืม อืม
เออถ้าเก่งถ้าเก่งก็จะดีกว่า เออไม่รู้ไม่รู้นี่เดาอะพอพอพูดถึงแล้วแบบเฮ้ย
อืม
เออคุณไม่ได้ถูกแบบถูกให้สอนให้เกื้อหนุนหรือ support ตั้งแต่แรกก็เลยอาจจะไม่แบบนั้นกับอีกแบบหนึ่งคือบางคนก็คิดถึงใจคนอื่นตลอดเวลาจนทำอะไรไม่ถูกอีกอ่านี่ก็เป็นแบบว่าเฮ้ย
อืม อ่า ใช่ใช่ใช่แคร์แคร์
เดี๋ยวพูดไปจะรู้สึกไม่ดีหรือเปล่าเออ
caring เกินไปอืมอืมนี่เนาะ
อืม
ใช่ไหมเนี่ยก็มีคนมาคอมเมนต์นะบอกว่าเราเองเป็นคนประเภทนี้พยายามที่จะพัฒนาจุดอ่อนด้านการเข้าใจคนช่วงที่กำลังเป็น senior ใจจริงๆก็อยากเป็นหัวหน้าถ้ามันยากมากก็จะเป็น specialist ไปเลยง่ายดี
อ่าอ่าคิดเหมือนกัน
คนเดียวแบบหาตัวจับยากแต่ก็ยากไปอีกทางเพราะต้องพัฒนาตัวเองอย่างที่สุดเลยอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่
เออใช่
อืมผู้สุดท้ายมันก็คือต้องมองให้ออก
ใช่
คือ
คือผมว่ามันมันมันมีสองมุมมุมที่ต้องมองให้ออกคือตัวคนทำงานเอง
เออ
กับมุมที่สองคือคนที่มีอำนาจที่จะโปรโมท
เออ อืม
ก็ต้อง
เราก็ต้องมองให้ออกว่าคนแบบไหน
คนแบบไหนคือไม่ใช่โปรโมทไปปุ๊บแม่งเสียทรัพยากรไปอีกอะไร
ใช่แต่ เออแต่ตัวเราก็ควรจะต้องมองให้ออกก่อนแหละเพื่อเราจะได้เลือก
ใช่
ว่าเราจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
ใช่
อืม
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ยากจังเลย
นั่นแหละแต่เออเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องยากแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือมันทำให้เรารู้ว่ามีคนทำงานประเภทนี้อยู่บนโลกการทำงานนะก็คือเป็น
ครับ เออ
individual contributor
อืม
นะครับก็
ครับ
ใครฟังแล้วก็ลองไปสำรวจดู
ใช่ใช่
เออ
ถ้าเป็นแบบนั้นก็เลือกเอาว่าจะเลือกเส้นทางไหนจะได้รู้
ใช่
เออเราขอให้ทุกคนเจอทางที่ตัวเองชอบ
ใช่
และก็ตัวเองใช่นะครับโอเค
เออโอเคได้
อ่ะติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางโซเชียลนะครับ Twitter Office ศูนย์จุดสี่
ครับ
กับ Facebook Office ศูนย์จุดสี่
ครับ
รวมถึง
อืม
ดูพวกเราได้นะเออใช่สิฟังพวกเราได้ในทุกช่องทางที่คุณได้ฟังพอดแคสต์รวมไป
ฟัง
YouTube ด้วยนะครับอ่าฝากไว้ด้วยแล้วพบกับเราสองคนใหม่ได้ในตอนต่อไปวันนี้ลาไปก่อนฮะ
ใช่ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ออฟฟิศศูนย์จุดสี่.